สวัสดีครับขอบคุณลูกค้ามากครับแต่เช้าลูกค้าก็สั่งซื้อเลยครับเป็นปืนเจลนะครับรุ่นนี้เป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับรุ่นนี้จะเป็นสีทรายสวยงามมากนะฮะมี dot ให้ครบเยอะมากเลย <laughs> มีนี่นะหนึ่ง dot สอง dot สาม dot นะฮะมีนะฮะนี่หนึ่ง dot สอง dot นี่สาม dot อันนี้ไฟฉายหนึ่งเลเซอร์หนึ่งนะครับคลิปมือโอ้โหครบชุดนะฮะเซ็ตโอเคนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยสนใจก็ทักมาครับนี่ก็เป็นคู่มือให้นะครับมีแบตเตอรี่ให้พร้อมนะสองเซลล์นะฮะกับสายชาร์จแล้วก็มีปลอกเก็บเสียงด้วยเข้าไปใส่ทีเนาะแล้วมีกระป๋องน้ำแล้วก็มี magazine นะฮะ magazine ให้ผมเอาอันนี้ดูแล้วกันเนาะ magazine ใส่ให้แล้วกันนะครับก็มีกระสุนเจลให้พร้อมนะฮะถ้ามีแว่นตาให้โอ้ครบเซตเลยครับผมคูปองรับไปเลยฮะสามโปรได้หนึ่งโปรนะฮะเดี๋ยวเราก็ใส่ไปเลยฮะโอเคนะฮะแล้วก็โปรสองโปรสามก็เดี๋ยวลงโฆษณาครับสนใจปืนเจลรุ่นไหนสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเราบริ <laughs> เราพร้อมบริการนะครับเราตอนนี้มีการเราอะไรเราก็พร้อมเรื่องการซ่อมการอัปเกรดฮะถ้าสนใจได้แต่งอะไรก็ว่ามาฮะโอเคนะครับสวัสดีครับได้จัดส่งให้แต่รอบเช้าเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ครับสวัสดีครับนี่เอาจะแจ้งหน่อย <laughs> พอดีเมื่อกี้ลืมทดทดลองก่อนส่งอันนี้คือเนี่ยครับให้ดูก่อนเนาะเนี่ยมีไฟนะฮะ ครับทุกอันมีไฟเนาะนะฮะนี่ครับสีเขียวเนาะ ไฟเห็นนะครับทำงานปกตินะฮะ เห็นไหมครับเห็นเนาะ
โอเค
โอเคนะฮะอันนี้ก็ทำงานปกติสีแดงนี่ ไฟแดง โอเคนะครับเช็คให้อันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรอันนี้แต่เป็นนี่เลสไฟฉาย ฉายก็มีนะฮะมีไฟ นี่ครับมีเนาะไฟฉาย อ่านะครับก็พอเล่นได้อันนี้ก็เป็นเลเซอร์ฮะ เลเซอร์เนี่ยเลเซอร์แดง เล็กๆนะฮะ นี่ครับเล็กๆนะครับเนาะโอเคนะฮะก็มันอย่างว่า <laughs> จากโรงงานก็ประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบยิงว่ามันทำงานปกตินะครับ เราก็ทำรีวิวไปแล้วเนาะแต่นี่เราก่อนส่งแล้วกันเดี๋ยวจะสบายใจกัน นี่ก็ถอดง่ายนะเดี๋ยวผมถอดก่อน ก็คือรีวิวก็หมายความว่าทำงานปกติแหละลูกค้าก็เอาไปก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะ ครับนี่ก็ล็อกก่อน ล็อกได้นะฮะมันทำแบบบีบีกันนะฮะ เซฟได้ นี่ต้องดูให้ถูกนะครับเพราะว่าข้างบนข้างบนฮะ สลับกันไม่ได้นะครับโอเค นะครับผมก็ยิงแบบแห้งกันเนาะครับประมาณนี้ semi นะฮะ ครับ นะครับ อันนี้ auto นะครับผม อ่าโอเค ก็ทำงานปกติแล้วครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับไม่มีอะไรเดี๋ยวจะแพ็คนะครับ <laughs> ขอบคุณลูกค้ามากนะครับสนใจรุ่นไหนก็เราจะอ่า ก็ รุ่นไหนก็สอบถามมาเนาะเราแต่เราเราก็เช็คสินค้าก่อนส่งทุกครั้งให้มีคุณภาพนะครับสินค้าดีเราถึงส่งให้ไม่ดีเราไม่ส่งนะครับแล้วก็เราก็ส่งไว้นะครับโอเคนะครับสนใจปืนเจลทักมานะครับผมรุ่นต่างๆหรือจะอัปเกรดจะซ่อมหรือจะปรับแต่งให้แรงอะไรก็ส่งมาหรือปรึกษากันก่อนได้นะครับมาโทรมาสอบถามได้ครับหรือว่าไลน์สอบถามได้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ